ก็ไม่ชิวเสียสี่ แม่งบอสห้านี่แม่งต้องบอกมันจะแตกบอสอะพี่คิว
ไปเลยครับ
ทำไมดันเอ้ยแต่ไม่เคยเห็นดันน้ำเลยเนาะ
อากอติกรูนเนี่ยนานๆจะมีครับเทียสี่อ่ะ
เราไม่เจอเลยเนาะจะมา
โอ้ นั่น
อืมอืมยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่น้อย
ตอนนี้ต่อกา
อ้าวเฮ้ยซีซีไม่ได้ได้ไงวะ อุตส่าห์ตั้งค่าไว้ยังดี
โอ้โหโดนอะไร
ไอ้นี่ไงไอ้ที่ลาวาขึ้นหัว
โอ้โห ทำไมพวกเราแบบตรงนี้กันได้
ประตูประตู
ถ้าไม่เล่นแบบนี้คือยังไงคือต้องวิ่งไปเคลียร์รถกลางสนามแล้วก็วิ่งมาตี
ไม่รู้ยังไม่เคยแต่ก่อนมันเป็นไงไม่รู้ต้องถามพี่คิว
ตีป้อมออกลาวาข้างบน เนี่ย
สมัยก่อนนี่ว่าไม่มีอย่างนี้มันต้องไปทำอะไรก่อน พี่คิว
ตีรถกลาง
อะไรนะพี่เจ
ที่เมตายังไม่เปลี่ยนแต่ก่อนอะด้านเนี้ยถ้าไม่มาสแต็กบอส
วิ่งเคลียร์ <laughs>
โอ้โห
เคลียร์แล้วก็ยิงออยข้างบนใช่ไหม เคลียร์ได้
เฮ้ยมาคนเดียว
โอ้โหแม่งฮิวแบนกูโง่ที่บ่าย
<laughs> วิ่งทะลุไปเลยครับไม่เคลียร์นะ
ปั้นพี่
เอ้ย
อ้าวตันเฮ้ยทางตัน
ใช่เหรองงเลยผม ฝรั่งมันคงอะไรวะ
อันสุดท้ายตรงไหน เออใช่ทางนี้ เดี๋ยวเช็คอีก เออตรงนี้ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ถึงหน้าประตูเลยพี่ทางนี้
มีใครเต้นระบำไหมครับ
ระวังไหน
ตัวใครมันเต้นระบำ
ไปมีด้วยเหรอมีได้ไปชุบไหมฮะ
เมื่อกี้ ถ้าฮิวอะหมุนตัวปิ้วปิ้ว
เออเลย
เข้าไปเลยครับพังประตูไปก่อน
เอเลย คือตามตูดเยอะมาก อย่าหยุดเด็ดขาด
เอาคอมแบทตรงนี้ตรงนี้
รัก ที่เขาต้อง
ฝรั่งลากมอนมาด้วยนะ <laughs> ฝรั่งมันลากมอนมาด้วย
อะไรวะ เฮ้ย
เคลียร์3ตัวนี้ก็ได้
เฮ้ยระเบิดระวัง
ระเบิดเนี่ย
เห็น
ที่ล็อกเนี่ยเฮียเลยอะที่มันอยู่ตรง
เออเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้
ถ้ามันตีเราแล้วมันก็จะมีวงกลมๆแล้วเราจะโดนอะไรเนี้ย damage ไปเรื่อยๆอะเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้สิแต่มันน่าจะเอาใส่เพื่อนได้นะผมอยากเอาใส่คิตาวาซ่าคนแรก
<laughs> หลังรูปปั้นนี่เลยโก้
เรียบร้อยครับ ผมลากให้มันลงแม่ง
เฮ้ย
ตอนตาย
ที่ตายเลย
มาจากไหนเนี่ยข้างหลังเหรอ
แรงจริง
อุ้ยอุ้ยฮิวแบนฮิวแบนเราล้ม
แม่งแรงจริงๆแรงมาก แรงแบบงงๆว่ามันทำไมมันแรงขนาด
มันได้เพิ่มไอ้นี่ด้วยไงมันได้เพิ่ม
อืม
damage ด้วย
แรงมาก
เฮ้ยระวัง อืม
นะ
ปวดแรงเลย
อย่ายืน
จอดปวด
แบบใกล้ๆบอลนะ วงห่างๆวงแดงๆส้มสีส้ม
เข้าเลยนะเตอร์นะพี่ อืม ความ แต่ชอบความคิดคุณเจมส์นะเวลาเขานำเขา
เฮ้ย
อะไรนะ เขาเรียกว่าคนมีคนเขามองกันไกลอ่ะเขารู้ว่ามันอันเนี้ยอย่างที่เขาบอกอย่างเช่นบอกว่า
อืม
มันเอา
เวลาเวลาคนไปลง raid อ่ะจะชอบหรือว่าไปลงอะไรก็แล้วแต่สมมติโก้ลงกับพี่คิวบ่อยๆหรือโก้ลงกับพี่เจ
ปีโก้ปีโก้ปีโก้
จะจำ รูปแบบเดิมๆที่โก้ลงแต่พอไปลงกับคนอื่นแล้วจะมาทำเหมือนเดิมทุกครั้งอ่ะมันไม่ได้ต้องผิดเปลี่ยนแปลงแล้วเขาเป็นผู้นำเขามองเห็นจุดเนี้ยว่าแบบเฮ้ยสำหรับตี้เนี้ยเล่นแบบนี้ไม่ได้สำหรับตี้นี้ต้องทำแบบนี้
ใช่ใช่มันต้องมองทุกคนด้วยมองภาพรวม
อืม เออตี้นี้เอาแบบนี้แล้วกันยังไงก็ผ่านเหมือนกันอาจจะช้าหน่อยหรืออาจจะเป็นอีกแบบ
อืม ไม่ใช่ว่าโอ้
คือสำหรับคนอาจจะแบบ
เออปรับเอาทำอะไรมาเล่น
อย่างฝรั่งเนี่ย GG ดิ GG ดิทำไมไม่ GG อ่ะเขาเข้าไปแล้วอ่ะมึงจะให้เขา GG เพื่อจะมิดล็อกเพื่ออะไรอะไรเงี้ยคือมึงแบบมึงไม่รู้จักมองภาพรวมเลย เออเขาความคิดแบบนี้มันคิดดี
อ๋อมอนตายแล้วมันระเบิดด้วย
นั่นไง คุณเบนอธิบายผิด ผมไม่ให้เป็นอรรถกถาแล้ว ว่าจะยกย่องให้เป็นอรรถกถาหน่อย
คือตัวที่ว่า
นะ
แต่มันไม่ตอนมันไม่ตายมันก็ระเบิดได้ด้วยนะคือยังไงวะงงวะเนี่ย
จงเป็นดังสายน้ำ ที่เปลี่ยนแปลงทุก
เผ่านี่คือมันเป็นเผ่าหมาใช่ไหม
เสือมั้งพี่
ไม่ใช่เผ่าเสือ อ๋อไม่ใช่เผ่าหมาใช่ไหมพี่
โอ้เสียหมด
มีบางวันเป็นควายด้วยนะ จริงผมเข้ามาลงกับผมได้เป็นควายบางทีอะงงเลย
อธิเข้ามาที่ไม่มันคือผัดเผาผัดสัตว์ป่าแต่ไม่รู้มันเผาอะไรกันแน่
แต่ไม่น่าจะใช้หมานะ
ได้หมด
แบบพวกสัตว์ป่ารวมตัวกันเงี้ยมั้ง
มันเป็นอะไรนะเขาเรียกนะ humanity ผสมสัตว์อ่ะเป็นอะไรก็ได้อ่ะ มนุษย์ครึ่งสัตว์เป็นอะไรก็ได้จะเป็นควายครึ่งคนก็ได้จะเป็นหมาครึ่งคนก็ได้ละ
เป็นอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นควายใช่ไหมชอบ
เออ แต่ยังไม่เคยเผากระต่ายเลย
อืม
ไม่อยากเป็นควายเลย เออไม่มีกระต่ายนะ น่าจะเพิ่มอยู่
แต่ด้วยความเหมือนถ้ากระต่ายถ้าหน้าเป็นกระต่ายแต่ตัวยังควายขนาดนี้ก็มันก็คงไม่ดูดีนะ
กระต่ายยักษ์
กระต่ายนักกล้ามกระต่ายล่ำ
เราต้องเล่นให้มันตัวเล็ก
ๆเพราะเผ่านี้มันล่ำทุกคนปะดูตัว
ต่อให้คุณเล่นลงแค่ไหนคุณก็จะขาเป็นป้องๆอย่างนี้
อ้าวนึกว่าตายแล้วค่ะ ยังเหรอ
ยัง tier สี่นะไม่ใช่
นะ
tier สาม เบน
อยู่ตีเฉยเลยอ่ะ
เรื่องเยอะ
อยู่ดีๆมันหายไปเลย
ผ่านแล้วจบแล้วครับวันนี้เดรี่ tier สี่
ในคอมเมนต์ลงไหม
ได้ครับพี่
ไม่รู้
ไป
ได้อะไรจะบอกสั่งข้าวปลาเหมือนเดิมอีก
ไม่ไม่มี
ตามแบบ ไป
60กว่า
ไม่อยากได้ยากด้านยาวหรอก
59
เบื่อมันเริ่มขี้เกียจเดินนะมันไม่ใช่อะไรขี้เกียจตีนะขี้เกียจเดิน
โอ้โหทไวไลท์พี่เกเดินไกลเลย
แล้วต่อไปเลยนะหาแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ แล้วแต่
โอ้น้องมุกเรานี่ก็สายดึกเหมือนกันนะอย่าเพิ่งเปิดนะคุณเบนนะกล้องเหรอเชื่อผม
ทิ้งไว้3 วันเหรอ
หึ
ตามมาเลยก็เหรอ
ลงจบ ลงจบก่อนค่อยเปิด
อ๋อจบเลยคอมเมนต์ กด Magic Find ก่อนเปิดนะ
เออลองดิคุณเบนลองกดมาที่ไฟ
ตอนนี้กดอยู่นะตอนนี้ 400 410
ลองเออเออเออลองกดให้ได้410ดูดิมันจะมีผลไหมอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันต้องมีสักหน่อยอ่ะ
ตอนนี้เขาบอกให้กำจัด
400 เปอร์เซ็นต์
ไม่มีหรอกไร้สาระ
กำจัด อ๋อ
ไม่มีหรอกไร้สาระ
อืมไม่มีแล้วคุณเบนจะได้ถุงแล้วมาต้องสาม stack ได้ไงสองสาม stack เมื่อคืนวิ่งอ่ะสองสามชั่วโมงได้เมื่อกี้ stack นะสามอ่ะ
สามแตก
กูได้เยอะกว่าผมนะ
ตอนแรกสี่แตกอะไปกดไอ้นั่นเอาไปกด
มันมีการคำนวณแบบว่า
เออ
loot ที่มันลดลงด้วยนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเวลาเราวิ่งฟาร์มสักชั่วโมงหนึ่งอัตราการ drop มันจะลดลงครับ
เออใช่ใช่
เราต้องกด Magic Find เพิ่มหรืออะไรนี่แหละอัตราการ drop มันจะเพิ่มขึ้นหรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยลืมไปว่า
สมัยแต่ก่อนเขามีแบบปั๊ม
tier สาม
Magic Find กันก่อนลงด้วยนะ
อืม
เออ
แล้วดูอย่างในนู้นสิดูอย่างในกิวนู้นสิเมจิกไฟ46เองได้แล้วไอ้นั่นอ่ะ
อีซิวอ่ะ
ฟิวว่าเออ มันไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ดวง มันนางฟ้าเฮียก็ต้องเฮีย ใช่ไหม
แล้วคุณเบนได้ไปทำบุญที่วัดบ้างไหมอ่ะ
ฮะ ใส่บาตรไงใส่บาตรตอนเช้า
ได้เข้าวง
โอ้โห เราใส่บาตรทุกเช้าเลยนะ
ทีนี้ใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็อธิษฐานเลยขอให้วันนี้กล่องเอเซนโผล่เฮ้อ
เออ
<laughs>
<laughs>
ใส่บาตรเพื่อประคองในเกมเหรอ
ใส่บาตรไม่ใช่ว่าจะได้บุญนะใส่บาตรก็ต้องอธิษฐานด้วยต้องกรวดนงกรวดน้ำไปให้กับกล่องเอเซนต์กล่องเอเซนเด็ดขอให้กล่องเอเซนเด็ดได้เข้าตัวกับผมบ้างล่ะอ่า
หลวงพ่อนี่งงเลย
ฮะ เออ ชื่อบอกชื่อในเกมด้วยนะคิตวาซ่าขอแผ่ส่วนกุศลนี้ให้กับคิตวาซ่า
โอ้โห
ตัวละครเนโคเนเนโค
ไม่ได้นะ
เอาทีนี้ไม่ได้ไหนเลยอ่ะ
นะ นะ
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ต้องมีคนมาขิงผมให้ได้นะสามกล่องติดนะเอาจริง
ไม่มียังไม่มีตอนนี้ใครไม่ทำลายสถิติโกได้เลยสักคน
เออยังไม่เคยยังไม่เคยสามกล่อง
แหมแน่นอน เพิ่งเคยเห็นนั่นนะเออสามกล้องแค่เปิดแค่ทีเดียวอะ
เออ
พี่คิวยังเปิดไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้วนั่นนะ6
ใจ
ปี
ไม่เคยไม่เคย
ตกใจเหมือนกันว่าแบบขึ้นได้ขนาดนั้นเลย
อืม
มันเกือบครบ
ก็วันนั้นเปิดไป 30กว่ากล่องยังได้มาแค่สองเลย
เลยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่30 90กล่อง
เฮ้ย
อะไรมันลงไปแล้ว
อ่ะ <laughs> ลอง ลองกด skill ถอยหลังดู ว่ามันจะไกลแค่ไหน
ไกลไกลมาก
ล่นเลยเมื่อกี้ อืม อย่าลืมนะพรุ่งนี้เช้านะคุณเบนซ์ใส่บาตรขอแผ่ผู้ทรงส่วนนี้ให้กับไอดีกิตวาซ่า
เอเจอร์จ้ะ
เฮ้ยเอ้ยโดน skill แล้ว
รอด skill มันกระโดดหลบ
อะไร
ตรงนี้มี achievement ด้วยอะคุณแมนที่ให้ทำอะไร15อัน
มีด้วย
ฆ่าศัตรู15ตัวเหรอ
เออใช่ปีนี้15ตัวไม่ใช่เหรอ
ที่ว่าฆ่าพวกตัวเล็ก15ตัวเนี่ย
มันจะมีตัวที่ล้มอยู่ให้เราไปกดไอเนี่ยปักเสาใส่มัน
จับมือมันนะ อ๋อ
ผมยังทำไม่ครบเลย
แล้วก็ช่วยด้วยไม่ใช่เหรอมีช่วยเหลือคนปะ
ไว้ไว้ค่อยไปทำในเกมอย่างเงี้ย
หมายถึงของด้านนี้ใช่ไหมสเกลนี้
ใช่ใช่ด่านนี้พี่เจ
ได้ มันขึ้นบอก
จะมีนี่
เบื่อเบื่อเบื่อ skill 5เนี่ย
กลายเป็นเมื่อไม่มา PVP
ไอ้นี่มันคิดยังไงทำไมถึงทำร้ายเมืองตัวเองวะเข้าใจเลย